อ้าว ซานต้าซานต้าไปไหนเนี่ยฮะ
ไปส่งของขวัญ
ซานต้าไม่ส่งไม่ส่งของ
ของขวัญคือหน้าบูดแท้
เออ อ้าว โอ้
ไปแจกของขวัญเขา
เออ
อืม
ไปไปไปอ่ะ
ซานต้าไปแจกของขวัญให้แมวหรือเปล่าฮะ ฮะนี่นี่ เอาให้สองตัวนี้ก่อนเนี่ยชัดเจนเนี่ย ฮะ มีมีอะไรมาให้เนี่ยฮะ
ของขวัญคือหน้าบูดแท้บัด
อืม นี่นี่แจกแจกสองตัวนี้ก่อนชัดเจนเนี่ย มีอะไรแจกไหมแจกฮาชิหน่อย <laughs>
มีแต่ถุงเปล่า
เออ
ว่าหุ่นยักษ์ขึ้นมากระได
มีแต่ถุงเปล่า
เฮ้ยเราหูได้
อืม
น้องงงหรือเปล่า
น้องเนาะ
หรือเปล่า
น้องยิ้มเลย
ใช่พี่ชัดเจนคนเดิมไหมนี่
นี่นี่แจกแจกให้ สมบูรณ์ก่อนก็ได้เนี่ย
โยนลูกอมออกมาเลย
เอาหวานนี่ทำท่าหวานนี่เอาหวานหวานของนี่ทำท่าหวานของนี่
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
เอ เอ เข็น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 
แจกขนมหรือโปรยเหรียญ
อ่าเข็นเข็นเข็น ไปไปหาเอาไว้หน่อยนะชัดเจนนะเอาไว้นะ ไปหาพี่สมบูรณ์ก่อนก็ได้นะ
เดียวเดียว
อืม
ไปกันหมดแล้ว
อืมพี่สมบูรณ์
หน้าเหมือนน้อง
เงี้ยเงี้ย
ซานตาคลอสเอ้ยแช่ เออ อืม ซานต้า
เจนอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ อืม โอ้โห อืม อยู่ด้วยกันมีวางมวย
คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ Merry Christmas ไปของขวัญ
ตัวอะไรอ่ะ
เออ